กูเพิ่งเข้ามาเล่นเกมสิบนาทีมึงขโมยชื่อกูแล้ว
คอนเทนต์ก็ผิดคอนเทนต์เสียชื่ออีกโง่
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยครับผม และคุณดูชื่อของผมลูกครึ่งมวย และภาพโปรไฟล์สุดเท่ตอนนี้แปลงร่างเป็นมวยเดียวได้และ X กับพี่วีไงวันนี้นะครับทุกคนผมจะเอาแลสมาเกียนพี่วีนะครับผมแต่ไม่ใช่การเกรียนแบบมั่วซั่วทุกคน ตอนนี้เนี่ยแลสกำลังระบาดในฐานะของโรมมิ่งนะครับทุกคน <laughs> การเอาแลสโลไปเล่นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับทุกคนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ใน TikTok เนี่ยเขาเล่นเยอะมากนะครับผมและตอนนี้พี่วีกำลัง stream อยู่ด้วยแล้วเหมือนจะจบแล้วเดี๋ยวเราแอบไปเนียนฟังเล่นห้องกันดีกว่า
นะให้คนดูมันโซโล่ออกมา อ่ะคนดูเตรียมตัวนะครับ
คนดูโซโล่ไอสัตว์โดนกูลำ
ฝากติดตามหน่อยครับ
ええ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 。
เฮ้ย ตัวจริงปะเนี่ย คือเหี้ยอะไรวะทำไมทำไมกูส่ง <laughs> อ่ะทำไมกูส่งไปแล้วมันเป็นเงี้ยคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องปิดแล้วมามึงไม่ต้องปิดแล้ว
ไอ้ระบบเกมส้นไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยผมไม่เปลี่ยนรูปไปอย่างดีไอ้เหี้ยเซ็ตทุกอย่างไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
อะ
ไอ้เหี้ย ผมเห็นใจร้าวไอ้สัตว์
สามสองหนึ่งเกลียดมวยว่ะเฮียแบบแดงเอ้ยทำไมคนดูต้องเล่นมวยด้วยวะ
อย่าฝืนเลยพี่อย่าฝืน อย่าฝืนเลยไอ้เหี้ยไปเถอะ
งั้นมึงก็ต้องเล่นโลมแล้วแหละ
งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก็ได้พี่เดี๋ยวมันมีมันมีแท้งตัวอื่นที่แบบน่าสนใจเหมือนกัน
ตัวไหนวะกดให้ดูดิ
ตัวนี้ไง ดีพี่เชื่อผม ซี ซี ครบ ทุกอย่างจบทีเดียวผมแลกชีวิตกับมันหนึ่งตัวพี่เล่นลื่นสบาย
แต่จริงๆอ่ะใจร้าวอ่ะถ้าพูดจริงๆนะเป็นคนมีพรสวรรค์ในการลงอันนี้เรื่องจริง
จริงเหรอพี่
แต่ว่ามึงอย่าเอาเอาพรเอาพรเอาพร
กวนตีนขมับแม่ง
สู้
เชื่อไหมมันทำอย่างนี้ทำไมวะขนาดเอ็มเอ็กซ์ต้นตำรับมวยโลมมันยังโดนไปศูนย์แปดเลยนะเมื่อวานมึงรู้เปล่า
ผมถามพี่ตรงๆนะ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เก่งเท่าผมเหรอ
เก่งกว่ามึงเก่งกว่ามึง
ไอ้เหี้ย <laughs> พี่ดูตัวละครตามผมดีๆ เทนมีไถเหมือนกันแต่ถ้าผมชิงไถมันก่อนมันจะไถพี่ไม่ได้ลอเลี้ยวมีวงแต่ถ้าผมไถออกลอเลี้ยว
ทำไม
cooldown ไม่ทันเรียวมะมีกระโดดสองตีแต่ผมสามารถไถกลับมาได้ภายในทีเดียวคีล่าแยกสามอัน skill ulti ผมโดนทีเดียวสามวงเทวนาถยิง skill ได้ผมมีหมัดไฟไกลกว่ามันจบ
ถ้าใจร้าวไม่สามารถพาผมและโลมชนะเกมนี้ได้ใจร้าวจะต้องแต่งชุดเมดมาหาผมที่บ้านแล้วนั่งตักผม กูขอแบบถูๆแค่นั้นพอถูๆแค่นั้นพอ มึงต้องยอมเว้ยคอนเทนต์มันต้องแลกมาด้วยคอนเทนต์
กูไม่น่าชื่อหลุดเลยเชี่ยเลย อันนี้เล่นเร็วนะครับทุกคนเล่นเร็วนะครับ
อ่ามีแผนไหมมีแผนไหมแรดอะ
เคลียร์กลางจบไว easy
เห็นไหมแรดกำลังเดินมาแล้วเลยมา
ไปอยู่พี่ไปอยู่ไปอยู่ปั๊บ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 
เร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งมา ทีที
หัว
ที
หัว
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อยคูเห็นปะเมื่อกี้ผมไม่ต่อยคูมันไม่วิ่งหลบซ้ายนะเนี่ยคือตอนนี้ถ้าผมช่วยให้ฟอร์เรนยืนได้สบายมันก็ easy พี่
ฟอร์เรนมันแพ้เรียวมาด้วย
ใช่ใช่ถูกถูกถูกถ้าคนดูเกมเป็นจะรู้
เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเร็ว
แล้วกูชกแล้วกูโต๊กแล้วกูถีบแล้วกู flick ออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
แต่คือติดตัวเทนติดแทงไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หุยโดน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  เป็นไงเรียบร้อยเฮีย
สวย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 หมดเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยแหลนโหลมอยู่จะบ้าระวังคีร่ามา เฮ้ยบอตตี้สปอร์ต
ไอเฮียเราอะหมดตี้
โอ้โหกูทำอะไรไม่ได้เลยเฮีย มึงเอาแลนมาลงทำไมวะ
พี่พี่พึ่งพึ่งพึ่งตัวแรกพี่พึ่งตัวแรก
ไอ้เชี่ยไม่มึงไม่น่าเอาแลนมาลงเลยว่ะ ลำบากไปป่ะเฮ้ยดาวนี้กูจะซูเลยนะ
เกลียดไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่เอาดิโอ้ยเฮียแบงค์หลบได้วะ
เฮ้ยเร็วมาเร็วมา เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยเรียนดิ
อุเชีย เทนฟิกเทนฟิก ซื้อฟิกซื้อฟิกซื้อฟิก
นี่ถือว่าคุ้มไหมปกติอ่ะ
คุ้มพี่คุ้มเพราะว่าเอ่อโรมมิ่งเราชนของกันแลก cooldown กันพี่คุ้มเพราะกูต้องเอาจริงไหม
ก็ถ้าไม่เอาจริงก็รู้นะมึงคิดว่าคนอย่างกูเอาจริงปะล่ะ เลือกตัวที่คิดว่ามันจะตาย เฮ้ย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 
อยากไอตัวนี้ป่ะอยากไอตัวนี้หรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้ของจริง
ผมไถก่อนมันกระโดดอีก
เฮ้ยจริงจริงมึงเร็วจริงเมื่อกี้
เอาเอาเอา แล้วกูจัดอีกหนึ่ง
เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงเกินไปปะวะเป็นไงเลล่าเป็นไงง่ายปะ
ได้พี่มันก็มันเข้ามาไม่ได้ผมพูดแค่นี้
สถานการณ์ เฮ้ยนี่มึงกำลังจะจะทำให้กูเห็นว่าแรงมันมีประโยชน์เหรอวะด้วยการเอามาโลมได้ไหม
วู้ฮู้
เจียเว้นไอ้จิ้งจกตากแห้ง
ผมอยากจะด่าคุณว่าไอ้เหี้ย แต่ผมเกรงใจเหลือเกิน
เฮ้ย
เฮ้ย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 เกิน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 เฮ้ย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 
เปิดแหวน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 แล้วกูก็ปั๊บไอ้เชี่ยไม่โดนพี่พี่เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเอา
เฮ้ยแล้วคีร่าหายไปไหนวะอ้าวบนแหลมบนแหลมเพื่อนไหวเปล่า
เอาบนแหลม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 บนแซมแหลมแล้ว
เอาดิแลนลมจะทำอะไรได้เปล่าบนแหลมไอสัตว์ไล่กันจนแบบกลางกระแตกอะ
ไอ้เหี้ยพี่ไม่ทันว่ะ
เฮียโหถ้าเป็นตัวอื่นแม่งทันไปแล้วปะวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มึงไม่น่าทำอย่างนี้เลยทำไมมึงต้องเอาแลนมาเกียนพี่ด้วยวะ
ปลอมมากเลย
บ้านะ
อย่านะอย่านะเทนอย่านะ
อย่าไปทำอย่างนี้กับใครได้ไหมแลนโลมอะกูขอละ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซื้อ skill พี่ซื้อ skill เทล skill หนึ่งแล้วพี่
ฮะมึงซื้อ skill skill หนึ่งเทล
ใช่
ขอบคุณมาก
โคตรคุ้มค่า ผมช่วยผมช่วยพี่วีสู้สู้พี่วีสู้ตายพี่วีไว้ลายสู้ตายสู้สู้
เฮ้ย เฮ้ยแล้วแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหน เฮ้ยโคตรเอาเลยว่ะแรดอยู่ไหนวะเฮ้ยแรดยังไม่ตายมึงยังอยู่คู่บารมีกูไอ้ช้างเผือกของพ่อ
สู้สู้พี่ ธรรมดา เมื่อกี้ผมผมล้วงเขาผมเข้าไปล้วงเทลไปเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยได้ป่ะถ่ายออกมาได้ป่ะถ่ายมาได้ป่ะเฮ้ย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 ทำไมตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยอะไรช่วยต่อยสิ ช่วยตีสิ
เฮ้ย ขนลุกเฮ้ยมึงถ่ายออกมาสวยจัดเลยอะไอ้ไม้ยังเล่นไม่ได้ขี้ตีนเลยนะ
เฮ้ยบอกแล้วไอ้ไม่ได้เก่งกับผมพี่เลิกเอามาเทียบนะ
ไปกันต่อครับเอ้ยฟ้าไม่ได้เกิดลมลมฟ้าให้เกิดทำไงครับ
พี่มากำลังไปบนนะ มาครับมาครับฟ้าเกิด
ฟ้ามันครับ
เอาบอกไงฟ้าเกิดครับ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วคุมฟ้า แกไม่มีสิทธิ์โคตรตึงล้านด้วย
ไอ้เฮียลาลามาฟ้าด้วย
กลาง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 คลิปเยอะด้วย
ผมดักให้พี่ผมดักให้
เฮ้ยถ้ามึงทำได้นะกูยอมออกๆเลย
เอา เดี๋ยวออกเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
เปิดแหวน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 โปหมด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 เอ้ยไทย
ล้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไถเอามันกดล้าง
มัดอังโกนี่
เฮ้ยช็อตโยนเฮ้ยตายไม่ได้นะเว้ยตายไม่ได้นะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเกมพลิกเฮ้ยคีร่าหมดคีร่าหมดโฟเรลัมลงทำงานลงยกเฮ้ยเฮ้ยยกเฮ้ยไอ้ไฟมึงอยู่ตรงนั้นเฮ้ยขวาขวาเฮ้ยกูเป็นกายหงิดตอนเนี้ย
เสย ไปดิไปดิฟอร์เลยไปดิ
เดี๋ยวกูเป็นกายหงิดเฮ้ย เฮ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหนแล้วเข้าไปเฮ้ยต่อยไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยรอเลี้ยวระวังระวังมันดีมันดี
ไอ้เหี้ยไม่ลดเลยวะพี่ ไม่ลดเลยวะ
มันดีอุ้ยสวยไม่ตายด้วยเชี่ยโคตรตึง
แม่งออก
ไม่น่าตายเลยว่ะ
กันเวทชิ้นแรกวะฮะชื่อใจร้าวมีคนเอาไปแล้วเหรอครับพี่ไม้ พอผมจะเปลี่ยนมีคนใช้แล้วกูเพิ่งเข้ามาเล่นเกมสิบนาทีมึงขโมยชื่อกูแล้ว
เอ้ยทำไมมึงไม่เอาแล้วมึงไม่เตรียมไว้ไอ้ไหม ไอ้เหี้ยเสียชื่อด้วย
ไอ้เหี้ยเสียชื่อ
คอนเทนต์ก็ไม่ได้คอนเทนต์ก็ผิดคอนเทนต์เสียชื่ออีกไอ้โง่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ลองลองลองเรียกลองเรียกมา
อ่า
สู้ได้ปะ
มั่วแล้วเราเรียกมั่วเราเรียกมั่วลมช่วยได้ป่ะ
โลอ่ะผมไม่โลพี่
ไม่เอาไม่เอา
พี่แป้งนะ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 รวบร้อย
เฮ้ยสวยเฮ้ยมึงเอารอเลี้ยวตัวที่โหดที่สุดในเกมนี้ได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยก็แหลมันโหดก่อนไงพี่ใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สองแสน คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่นจุกๆต้อนรับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่ง Clever Coin คูณ สอง สลับเกมบนเว็บไซต์ สอง add ไลน์ แอด Clever Pay เพื่อรับ Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท มีจำนวนจำกัดนะ สาม flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น และอย่าลืมนะครับ ยังมี Code ใจร้าวด้วยนะ ยิ่งใช้ยิ่งได้ลดเพิ่มอีก ยังไงก็ฝากเว็บเติมเกมเจ้าแรกที่มาสปอนใจร้าวด้วยนะครับทุกคน เข้าไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับผมพอผมจะได้สปอนผมไปยาวๆนะครับทุกคน
เฮ้ยและตัดเลือดด้วยโอ้โห เชียมีจิตใจสาธารณกุศลด้วย
นี่ธรรมดาเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
แต่มวยโรมไม่รอคลิปเมดอะพี่เออเมดกูจนสุดในทีมเลยตอนนี้มึงดูดิ
เอาโทษโทษโทษ
เฮ้ยทำไมทีมเรามันเริ่มแบบแห้งๆวะ
เออเยี่ยมันเริ่มตายกันไม่อยู่เลยเว้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะผมบอกก่อนนะ
เออ ไม่เกี่ยวหมดถ้าแพ้ก็คือแพ้กูไม่ได้โยนด้วย
เชี่ยกันไม่ไหวเลยพี่
เฮ้ยดาวที่ห้าสิบกู
พี่ต้องบอกทีมเลิกตายก่อนตอนนี้
กูไม่ได้อยากได้มันมานั่งตักกูขนาดนั้นนะเว้ยอยากได้ดาว
พี่พี่ดันขวาได้นะ
เฮ้ยมันจะตายนะ
โหพี่ไม่ได้ไลฟ์อยู่
เฮ้ย เฮียสุดจัด
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
ตกใจว่าไง
ตกใจหมดเลยเฮียเฮ้ยพี่ตีดังดิตีดังดิพี่พี่ตีดังลง เยโดไปครับ
เฮ้ยถามจริงแล้วใจร้าว assist ไปสิบสองแล้วเฮีย โคตรเอาโคตรโหดว่าเอ้ยอะไรอะ เอาแม่งดิเออไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงแน่เหรอ
เฮ้ยพี่เอาวะโถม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 
เอา
เฮ้ยพี่พี่ทำไรอะ ทำไรอะ
เชี่ยกูได้มันกูได้มันแต่ว่ายังไงต่อดิไอ้เหี้ยเล่น
ไม่มีคนตีคีบพี่
เฮีย ไหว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 เตะได้ยังไหวเรามีแรสโลมอยู่เฮ้ยใจร้าวก็ไปไถวืดไอ้เหี้ยวืดสอง
ไอ้เหี้ยวันไอ้ได้อยู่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 
ซิงเกิลเป็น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 ซิง
โป๊ะ โก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยชนะ
กูทำได้ไงวะใจร้าว
ดาวมา ดาว
ดาวมา
ดาวมา
ดาวดาว
เฮ้ยไอ้พวกลูกเพจไอ้เหี้ยมันไม่ยอมกดไอ้สัส
เฮีย
ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมกด
ไม่เล่นไงดาวมาไหนบอกไม่เล่นไงดาวมา
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นลูกเพจกูแม่งกดหมดแล้ว
ก็สุพีมาห้าสิบดาวเพราะใจร้าวและโลมครับทุกคน
ไอ้นี่เหมือนพี่ผมขอเปลี่ยนชื่อไปหนึ่งชื่อผมมันโดนแย่งจริงเหรอ
อ่ะ
ใจร้าว
รอโตนหน่อยดิครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนจริงชื่อนี้ถูกใช้ไปแล้ว คือผมไม่คิดว่าแบบผมจะหลุดโป๊ะไง
อ่ะ อ่ะ
ผมก็นึกว่าเออเดี๋ยวจบเกมปุ๊บโอเคเราปิดคลิปปุ๊บเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อแต่กลายเป็นว่ามันผิดแผนชื่อผมโผล่ว่าผมเปลี่ยนชื่อมา
ไอ้ไม้ อ๋อคนจะไม่รู้ว่าเป็นใจร้าว
ใช่ผิดแผนแบบคูณสองไอ้เหี้ยใครเป็นคนใครเป็นคนขโมยชื่อกูมามึงมาตัวตัวกูมา
โดนขโมยชื่ออีกเนี่ย